พ่อครัวจำเป็น จัดสี่เมนูขั้นเทพ
ไข่ไม่ไหม้จ้า ไข่ดาวไม่ไหม้จ้า เอาไม่ไหม้นะ ไข่ดาวไม่ไหม้จ้า ช้อยไม่ต้องมาชิม เชลล์ไม่ต้องมารำ งามขำไม่ต้องมาดู โฉมตรูไม่ต้องมามอง เอาลอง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 กินดูแล้วจะแซ่บจ้ะ ไข่ดาวสามสูตรจ้ะ อันนี้กรอบหน่อย อันนี้เอากรอบนอกนุ่มใน ต้องมีการขยมขยมนะจ๊ะ ไม่ให้มันติดกระทะ ช้อยไม่ต้องมาชิม เชลล์ไม่ต้องมารำ งามขำไม่ต้องมาดู โฉมตรูไม่ต้องมามอง เอาลองลองลอง เอาลองกินให้อร่อย อร่อยก็บอกอร่อย ไม่อร่อยก็บอกอร่อยนะจ๊ะ ไม่จะเขวี้ยงกระทะใส่หน้าเลยจ้ะ ไม่ใช่กระทะธรรมดากระทะตอนร้อนๆเนี่ยเขวี้ยงใส่หน้าเลยอะ ไม่ใช่หน้าธรรมดานะ หน้าของเธอนี่แหละ เชฟเป็นคนไม่ค่อยพูดมากจ้ะ พูดไม่ค่อยเป็น ทอดไข่ทำอาหารอร่อยทุกอย่างครับ ยกเว้นแม่จะทำ ไม่ได้โม้ เนี่ยแบบกรอบๆ แบบทรงนิโกหน่อยจ้ะ ทำบรรยากาศนะจ๊ะ ไข่ไม่ไหม้จ้า อันนี้เริ่มเป็นนิโกแล้วจ้ะ มันตั้งใจนะจ๊ะ ตั้งใจให้มันเป็นนิโก จบ จบไปสองเมนู ต้องล้างกระทะอีกแล้ว กระทะมีกลิ่นไหม้ ไม่ไหม้เนี่ย แล้วเอากระดาษทิชชู่ ต่อไปเป็นเมนูเต้าหู้ยี้จ้ะ เต้าหู้ทอด เต้าหู้จากร้านเจดังครับในเมืองทอง เปิดแป๊บนึงให้น้ำมันมันเดือดก่อนนะจ๊ะ คือช้อยไม่ชิม เชลล์ไม่ต้องมารำ น้ำมันเดือดแล้ว อย่ากระเด็นนะลูกนะ ดูแล้วไม่ต้องร้อนมาก เอากระเทียมเนี่ย เต้าหู้ยี้ ครับจ้ะ เดี๋ยวลงมา โอ้โห เต้าหู้ยี้ ช้อยไม่ต้องมาชิม เชลล์ไม่ต้องมารำ งามขำไม่ต้องมาดู โฉมตรูไม่ต้องมามอง เอาลอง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  เดี๋ยวเราจะนำไปหั่นให้เป็นลูกเต๋า หอมฉุยเลยจ้ะ หอมฉุยเต้าหู้ยี้ มันหอมจริงๆเลย สำหรับเนี่ย มันหอมอย่างเงี้ย หอมเลยเต้าหู้ยี้ ต้อง ถ้าเราดูตามเสียงนะจ๊ะ นี่ผัดผักจ้ะ ผักสลัด ผักหวานขาว ผักสลัด ผัดไปแล้ว ทำให้ลูกสาวกิน เดี๋ยวนะจ๊ะ ชัดเจนนะ ต่อไป เอาน้ำมันหอยหน่อย ไม่ไหล
หม้อติดกระทะ ให้มันดำเลยนะ ช้อยไม่ต้องชิม เชลล์ไม่ต้องรำ งามขำไม่ต้องดู แต่น้ำมันน้อยไปหน่อย มันคงมีการติดกระทะแน่นอน น้ำมันน้อย ไม่ได้ปัญหา น้ำมันในหมูมีอยู่แล้ว จะกลัวอะไร มันเป็นหมูติดมัน เราไปชิม ทำไมไม่กดปิดให้
จบเรื่องกินไปอีกหนึ่งวัน